รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระตอกสารเป็นการสร้างพระพุทธรูปที่นิยมในประเทศพม่า ชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานมักสร้างพระด้วยไม้ไผ่ และจะเรียกพระที่ตอกสานนั้นว่า พระเจ้าอินสาร อันเนื่องมาจากความเชื่อแต่โบราณที่กล่าวว่า มีพระอินทร์มาช่วยสานพระตอกให้สำเร็จอย่างรวดเร็วเพียงค่ำคืนเดียว องค์พระประธานของวัดหิรัญญาวาสที่บ้านเหมืองแดงน้อย ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ถือเป็นงานพุทธศิลปะที่สร้างขึ้นมาจากไม้ไผ่มุง ซึ่งเป็นพืชในวงหญ้าที่พบได้แต่เฉพาะบนดอยสูงในประเทศพม่าเท่านั้น การนำไม้ไผ่มุงมาตอกสานขึ้นเป็นองค์พระ นอกจากเชื่อว่าจะทำให้องค์พระสานมีความคงทนอยู่ได้ยืนยาวหลายร้อยปี ชาวไตใหญ่ยังเชื่อว่าการนำไม้ไผ่มุงมาจากตอก เป็นเสมือนการจรรโลงสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป เพราะโดยธรรมชาติของไม้ไผ่มุง จะขยายก่อด้วยการแตกกิ่งก้านสาขา เลื้อยคลุมมุงไม้ที่สูงใหญ่กว่าได้ การนำไม้ไผ่มุงมาสร้างพระสานจะทำให้สำเร็จจะต้องตัดไม้ให้เสร็จในวันเดียว ซึ่งในรอบปีก็มีเวลาตัดได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น คือในช่วงเดือนสามหรือในราวเดือนกุมภาพันธ์ และคนตัดไม้จะต้องสมาทานศีลแปด งดเว้นการทานเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด เมื่อได้ไม้ตามจำนวนที่ต้องการจึงค่อยนำมาจากตอกแล้วสานขึ้นรูปด้วยมือ วันขึ้นปีใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยมีเรื่องสำคัญที่ควรบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์แก่ชุมชนบ้านเหมืองแดงน้อย ของตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เรื่องสำคัญที่ว่านี้ การรวมตัวของพุทธศาสนิกชนมากกว่า สามพัน คนในพิธีชักลากองค์พระประธานขนาดใหญ่ ขนาดหน้าตักกว้าง เก้าศอก เก้านิ้ว สูง สิบเก้าศอก มีน้ำหนักองค์พระหนักกว่า สอง ตัน เพื่อเคลื่อนย้ายนำไปประดิษฐานที่วิหารหลวงทันใจพระเจ้าสาร ในพิธีที่จัดขึ้นแบบโบราณล้านนาครั้งนั้น เราเคยได้เห็นพลังแห่งศรัทธาของน้ำมือมนุษย์ ได้ช่วยกันชักลากองค์พระใหญ่จนสำเร็จ
อ้าวตอนนี้เอาหนึ่งสองจักเนอหนึ่งสองจักไปตาขวาเนอ หนึ่งสองจักเลย หนึ่งสองจัก อ่าจักตรงๆไปจักจักขวาสนะไปตาขวาเนอ
ทริปใหม่จากรายการส่องโลก สิงห์อาสาพาท่านไปดูการเคลื่อนย้ายพระใหญ่อีกองค์ ของผู้คนในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่ใช้ทั้งเวลาและความอุตสาหะ เคลื่อนย้ายองค์พระใหญ่ไปส่งยังที่ประดิษฐานครั้งประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้ แบกเป้ไปส่องโลกสัปดาห์นี้ สิงห์อาสาพาท่านผู้ชมไปดูเบื้องหลังการสร้างพระพุทธรูปสารด้วยหวายองค์ใหญ่ที่สุดในโลกของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ที อาร์ ดี สปอร์ตทีโวใหม่
สองหลังแฮะ
อำเภอแม่สายมีการจัดสร้างพระตอกสารที่สำคัญและน่าจดจำอยู่สองครั้ง องค์แรกคือพระสิงห์สารชนะมาร พระสารด้วยไม้ไผ่มุง ขนาดหน้าตักกว้าง เก้าศอก เก้านิ้ว สูง สิบเก้าศอก และมีน้ำหนักกว่า สองตัน ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านของช่างฝีมือท้องถิ่นเชื้อสายไทยใหญ่ ซึ่งปลูกโรงเรือนเป็นที่สร้างพระอยู่ในชุมชนบ้านเหมืองแดง ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
เขาเขาจะเรียกเรียกอย่างนั้น
นายองค์แสงคำ
โดยที่ผมไม่ได้
ช่างเขียนภาพ
ตั้งตัวเองว่าเป็นสลา
ผู้เปลี่ยนตนเองมาเป็นช่างสร้างพระด้วยความบังเอิญ
ที่มาทำตรงนี้คือ
เล่าว่า
มูลเหตุที่ ผมไปเจอตำราเล่มหนึ่ง เป็นปับษาโบราณ คิดว่าน่าจะอายุหลายร้อยปี ก็เลยพอดีไปได้ตำรานี้มาจากที่บ้านพ่อ คือคือไม่มีใครสนใจว่าเป็นอะไรอะนะ พอดีผมอ่านภาษานี้ได้ เป็นภาษาล้านนาที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนปัจจุบัน แล้วก็ไปนั่งแปล พอแปลเสร็จคือทำไมเขารู้สรีระของมนุษย์ ทั้งที่สมัยโบราณเป็นพระธรรมดา ก็เป็นจุดสนใจที่ทำให้เกิดอยากสร้างขึ้นมาฮะ โดยที่ตัวเองไม่ได้เป็น ช่างนะก็ แล้วไม่ได้เรียนมาทางนี้เลย เขาพูดถึงการสร้างพระพุทธรูป พูดถึงวิธีการวัดสัดส่วน พูดถึงฤกษ์ยาม การฝังทวารทั้งเก้า ฝังยันฝัง หัวใจยังไงฝังดวงตายังไง เขาจะบอกบ่งบอกหมดแล้ว ที่เราจะ ทำผิดแผกไปจากนี้ก็ไม่ใช่ของโบราณแล้วนะ
พระพุทธวิริยะปรมัตถ์ พระพุทธรูปองค์แรกในชุดปรมัตถ์ของช่างองค์แสงคำ ที่ได้สร้างสำเร็จเป็นองค์แรก มีส่วนทำให้เขาค้นพบว่าการสร้างพระพุทธปฏิมาเป็นผลงานทางพุทธศิลปะ ที่เกิดจากพลังแห่งศรัทธา มิได้เป็นงานประดิษฐานหรืองานก่อสร้างทั่วๆไป ผู้ที่จะกระทำจนสำเร็จได้นั้นต้องทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเท่านั้น จึงจะลุล่วงสำเร็จลงไปได้ นับแต่นั้นการสร้างพระพุทธรูปในชุดของพระปรมัตถ์องค์ต่อๆมาจึงเกิดขึ้นอยู่ในใจ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการจ้างวาน การทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ หรือเพื่อแลกมาด้วยทรัพย์สินเงินทองใดๆอีกต่อไป พระพุทธรูปทุกองค์ในชุดพระปรมัตถ์ทั้งสิบเอ็ดองค์ที่ตั้งใจสร้างถวายเป็นพุทธบูชาครั้งนี้ ช่างองค์แสงคำจึงตั้งจิตอธิษฐานสร้างขึ้นเพื่อการถวายเป็นพุทธบูชาทั้งสิ้น โดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายทั้งค่าวัสดุหรือค่าแรงงานที่ใช้ในการจัดสร้างพระขึ้นมาแต่ละองค์ กล่าวกันว่าพระพุทธรูปที่ช่างองค์สร้าง มีแต่ที่มาไม่มีที่ไป เพราะที่มาเกิดจากความตั้งใจของช่างองค์ ว่าเขาต้องการสร้างพระพุทธรูปในลักษณะใด รูปแบบเป็นปางใด หรือมีขนาดน้ำหนักเท่าไหร่ ใช้วัสดุชนิดใดเพื่อสร้างเป็นองค์พระ เมื่อรู้ที่มาแล้วจึงได้บอกบุญไปยังคนต่างๆ ใครทราบข่าวใครเกิดศรัทธาขอร่วมทำบุญสร้างพระด้วย ใครมีทรัพย์ก็ช่วยจัดหาวัสดุนำมาให้ ใครมีฝีมือก็ช่วยลงแรง ใครสามารถทางใดก็ช่วยไปตามความถนัด เพียงไม่นานพระพุทธรูปก็สร้างแล้วเสร็จ แต่พระพุทธรูปที่สร้างสำเร็จ จะถูกนำไปประดิษฐานที่ไหนบ้าง ช่างองค์เล่าว่า เรื่องนี้แล้วแต่บุญบารมี ใครอยากนำพระไปถวายวัดที่ใด ก็ให้หาวิธีเคลื่อนย้ายไปเอาเอง ถ้านำไปได้สำเร็จก็สมประสงค์ พระพุทธรูปในชุดพระปรมัตถ์ทั้งสิบเอ็ดองค์ล้วนมีที่มาแต่ไม่เคยมีการวางแผนถึงที่ไป
ไปทางไหนก็ใส่ไปทางนั้นอะไรพวกนี้
ยังปลายทางนั่นเอง
เพราะว่า สไตล์ต่างๆนี่ผมเป็นคนชอบชอบดูดู
การสร้างพระเจ้าอินสาร
ศึกษาดู งั้นก็เป็นมูลเหตุเลยว่าเอ๊ะวัสดุอย่างอื่นคนก็ทำมาเยอะแล้ว
หรือพระพุทธสปรมัตถ์ พระในชุดปรมัตถ์องค์ที่สิบเอ็ด
แต่ไปหาไม้อะไรก็ไม่มีติดต่ออะไรก็เป็น
ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายของชุดพระปรมัตถ์ ที่ช่างองค์แสงคำตั้งใจไว้ว่า
เป็นเรื่องเป็นราวดูมันจะยุ่งยากเอ๊ะทำไม แล้วเราทำไมไม่คิดอย่างอื่นบ้างล่ะ
จะสร้างเพียงสิบเอ็ดองค์เท่านั้น
ก็เลยมองไปมองมาเห็นเอ๊ะนี่ตะกร้านี่เขาก็ยังเอาหวายได้
พระพุทธรูปองค์นี้ ช่างองค์วางแผนสร้างขึ้นเป็นพระสารจากไม้หวาย
แล้วเราทำไมไม่คิดอ่ะ
โดยตั้งใจสร้างให้เป็นพระพุทธรูปสารด้วยหวายองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ก็เลยคิด เรื่องเรื่องหวายขึ้นมา อ่าแล้วเราจะจะทำยังไง
จึงกำหนดแบบสร้างเป็นพระปางปฐมเทศนา
ไปซื้อที่ไหน แล้วเรามีเงินพอ
หรือปางแสดงธรรมจักร
อะไรนะเป็นคำถามตัวเองตลอด
เพื่อให้มีขนาดใหญ่สมกับเป็นพระประธาน โดยกำหนดความสูงขององค์พระไว้ที่สิบ
ไม่ไม่
เมตร
และทีนี้เอ้ถ้าเราทำแบบนี้องค์ก็คงไม่หนักเท่าไหร่
และมีขนาดหน้าตักกว้างเจ็ดเมตร ซึ่งเป็นการสร้างพระเต็มขนาดของพื้นที่ว่าง
ก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆก็เป็นองค์สุดท้ายของชุดนี้แล้ว
ของโรงสร้างพระ
เราก็จะเสี่ยงว่า
ที่ได้ขึงผ้าบังแดดบังฝนไว้
ผู้มีบารมีเท่านั้นที่จะมาเอาองค์นี้ได้
บริเวณหน้าบ้านของตนเอง
ก็เลยตัดสินใจสร้างให้เต็มพื้นที่เลย
โดยงานนี้จะต้องใช้เหล็กเส้นทำเป็นโครง
นะครับกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้อีก
เพื่อความแข็งแรงมั่นคงเมื่อมีการเคลื่อนย้าย
แล้วเออ ทีนี้ก็อุปสรรคต่างๆที่ตามมาก็
และจึงนำเส้นตอกหวาย
หวายจากกิโลเท่านี้
มาสานเป็นองค์พระให้สมบูรณ์
นี่ก็เป็นเรื่องอย่างนี้ยังขึ้นไปเรื่อยๆจน
โดยพระองค์นี้ ได้ใช้เวลาจัดสร้างอยู่นานถึงหนึ่งปีหกเดือน
บางทีเศษหวายจนก็ต้องต้องซื้อเพื่อให้ได้เพื่อให้
กับอีกสิบสี่วันจึงแล้วเสร็จ
ไม่งั้นเรางานเราก็ต้องหยุด
แม้การสารสร้างพระพุทธรูปในชุดปรมัตถ์องค์ที่สิบเอ็ด จะกระทำอย่างเปิดเผยเป็นเวลานานนับปี แต่ไม่มีคนภายนอกชุมชนทราบข่าวคราวนี้มาก่อน จนกระทั่งเช้าตรู่ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม ซึ่งเป็นวันเคลื่อนย้ายองค์พระจากที่ตั้ง ไปยังขบวนรถในพิธีแห่อัญเชิญพระ ซึ่งการเคลื่อนย้ายครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชาวบ้านผู้มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก เนื่องจากหลายคนมองดูที่ทางในการขนย้ายพระออกจากโรงสร้างพระแล้ว ทุกคนต่างส่ายหน้า บอกว่าถ้าจะย้ายพระออกไปได้ คงต้องเอาเครื่องบินมายกไปเท่านั้น เก้าโมงเก้านาที เป็นฤกษ์ดีในการเคลื่อนองค์พระ เครื่องบินจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติลำนี้ ไม่ได้มายกพระตามข่าวลือ แต่บินมาร่วมพิธีอัญเชิญพระนำไปประดิษฐาน จึงมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้ลงมาตามฤกษ์เวลา
ไม่มีครับไม่น่าจะเพราะว่าทางพื้นที่ ได้วางแผนวางกำลังไว้เรียบร้อย และก็มีการขอประสานไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่ง
นายตติยศ เป็นเจ้าของกิจการรถเครนรายใหญ่ของจังหวัดเชียงราย
ท่านก็ให้
ได้นำรถยกที่ตนเองมีอยู่มาช่วยในการเคลื่อนย้าย
ขั้นตอนนี้ยกเอ่อยกองค์ท่านลอยขึ้นก็ค่อยๆขยับยกทีละช่วงทีละช่วงข้ามไปจนฝั่งชลประทาน ครับแล้วก็เอารถใหญ่แปดสิบตันยกข้ามสายไฟหน้าชลประทานไป ประดิษฐานท่านที่ สวนเฉลิมพระเกียรติ ก็ตอนเย็นก็จะมีฉลองมีสมโภชตอนเช้าวันที่สามสิบก็ถึงจะแห่ท่านไปที่วัด ถ้ำครับ
การเคลื่อนย้ายองค์พระขนาดใหญ่เช่นนี้ จะต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบ เนื่องจากที่ตั้งของโรงสร้างพระ อยู่กลางตรอกซอยที่มีความกว้างเพียงห้าเมตร แต่ขนาดขององค์พระใหญ่มีความสูงสิบเมตร และมีขนาดหน้าตักกว้างเจ็ดเมตร ซึ่งยังไม่นับขนาดความกว้างของฐานที่เป็นบัลลังก์ จึงไม่มีการวัดขนาดความกว้างของส่วนที่เป็นฐานพระมาก่อน ผู้ที่รับผิดชอบการเคลื่อนย้ายครั้งนี้ จึงได้แต่หวังว่า ฐานพระที่เห็นอยู่นี้คงไม่กว้างไปกว่าขนาดความกว้างของถนนสายเล็กๆนี้
ปัลลังเกสีเสปตวิโปกะเรอภิเสเกสัพนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย
หลังเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง รถเครนคันแรกก็ทำได้เพียงยกพระขึ้นจากพื้น การยกพระขึ้นทำให้ผู้คุมเครนสามารถชั่งน้ำหนักองค์พระนี้ได้ แม้จะเป็นพระที่สร้างขึ้นจากการสานหวาย แต่เมื่อรวมน้ำหนักโครงเหล็กรวมกันจึงรู้ว่า พระเจ้าอินสารองค์นี้มีน้ำหนักมากกว่าสี่ตันครึ่ง การนำพระองค์ใหญ่ออกจากชุมชนที่อาศัยอยู่อย่างแออัด จึงเป็นการขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ต้องเข้ามาดำเนินการเรื่องระบบส่งกระแสไฟฟ้า พระพุทธสปรมัตถ์ เป็นพระพุทธรูปสารด้วยหวายที่สร้างได้อย่างงามวิจิตร ผิดจากพระเจ้าอินสารองค์อื่นๆที่เคยมีการจัดสร้างด้วยตอกสารใดๆก่อนหน้านี้ ในการเคลื่อนย้ายองค์พระขนาดใหญ่ จึงต้องมีการควบคุมด้วยความระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายใดๆต่อองค์พระ หลายชั่วโมงผ่านไป การเคลื่อนย้ายทำได้เพียงไม่กี่เมตรจากที่ตั้ง อุปสรรคสำคัญคือความใหญ่โต ที่ดูเสมือนว่าเครื่องจักรกำลังขนย้ายตึกสูงสามชั้น ที่มีความกว้างกว่าเรือนแถว ให้ยกผ่านถนนที่คับแคบ และยังต้องยกข้ามสายไฟฟ้าจำนวนมากที่พาดผ่านอยู่ตามที่ต่างๆ แล้วในที่สุด หลังจากการเคลื่อนย้ายองค์พระใหญ่ผ่านไปสองวันเต็ม พระพุทธสปรมัตถ์ก็ได้นำมาประดิษฐานอย่างถาวร ภายในวิหารที่กำลังก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ของวัดมงคลธรรมกายาราม ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายทริปนี้จากรายการส่องโลก หมดเวลาแล้วครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน